คำว่ารณรงค์นะครับภาษาเขมรพูดว่าอย่างไรครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ channel เรียนภาษาเขมรจากข่าวนะครับ បាទសួស្តីថ្ងៃនេះវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹង Channel រៀនភាសាខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទហើយថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបាទមានពាក្យមួយបាទលើកយកមកចែករំលែកបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍រៀនភាសាខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับก็คือคำว่า นี่นะครับภาษาเขมรออกเสียงว่า ยุทธเนียกาบายุทธเนียกา ภาษาไทยก็รณรงค์นะครับ โอเคเรามาดูว่าคำนี้เขาใช้อย่างไรบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ ทีนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์นะครับทำไมนี้นะครับ โอเคผาดหัวข่าวว่าโควิด-19 បាទឥណ្ឌាចាប់ផ្ដើមយុទ្ធនាការចាក់វ៉ាក់សាំងធំជាងគេលើលោកครับ อินเดียចាប់ផ្ដើមយុទ្ធនាការចាក់វ៉ាក់សាំងធំជាងគេបំផុតលើលោកធំជាងគេលើលោកไม่มีបំផុតนะครับ แค่ยุทธនាការที่เราเรียนมาสักครู่นะครับแปลว่ารณรงค์หรือว่าแคมเปญอะไรเนี่ยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าอินเดียครับมีประชากร เยอะที่สุดนะครับเยอะ แล้วก็มีคนติดเชื้อ โควิด -19 ก็เยอะเหมือนกันดังนั้นเขาก็เริ่มจับดาวนี้เริ่มรณรงค์นะครับหรือเริ่มแคมเปญนะครับโอ้ครับฉีดวัคซีนนะครับจะวัคซังทมเจียงเกทมเจียงเกนี้ในที่นี้ทมเจียงเกนี้หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่าครั้งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับครั้งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือยุทธเนียการเนี่ยฮะแคมเปญหรือก็การรณรงค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โอเคในโลกเลยโลกนี่ในโลกนะครับในโลก ก็ โอเคอันนี้ก็อินเดียในថ្ងៃទី16ខែមករានេះបានចាប់ផ្ដើមយុទ្ធនាការបាទ ចាក់វ៉ាក់សាំងរបស់ខ្លួនក្នុងគោលដៅទប់ស្កាត់ការរាលដាលជំងឺ Covid-19 បាទ ก็ที่ประเทศอินเดียนะครับในวันเมื่อวันที่16เดือนมกราคมนี้นะครับបានចាប់ផ្ដើមនេះได้เริ่มจับផ្ដើមនេះเริ่ม จับเฉยๆแปลว่าจับเหมือนกันนะจับพอจับផ្ដើមនេះแปลว่าเริ่มต้นหรือก็เริ่มเฉยๆ เริ่ม โครงการหรือก็เริ่มรณรงค์นะครับ ฉีดวัคซีน ของตนนะฉีดวัคซีนរបស់ខ្លួនนี่ก็ฉีดวัคซีนของอันนี้ฮะของตน ក្នុងគោលដៅฮะ ในเป้าหมาย ឬក៏โดยมีเป้าหมายเป้าหมายหรือก็โดยการตั้งเป้าเพื่อទប់ស្កាត់នេះอะไรฮะទប់ស្កាត់แปลว่าป้องกันหรือก็ต่อต้าน การเรียลดาลการระบาดนะครับการติดเชื้อหรือก็การระบาดนะป้องกันการระบาด เชื้อหรือก็ជំងឺโควิด -19 ฮะไวรัสโควิด -19 เพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือก็การระบาด โรค โควิด -19 นะครับ โอเคครับคำศัพท์วันนี้ก็คือยุทธเนียกานะครับแปลว่ารณรงค์หรือว่าแคมเปญ หรือว่าโครงการก็พอใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็ สวัสดีครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ